สวัสดีค่ะทุกๆคนเดี๋ยววันนี้มี สัมภาษณ์หนึ่งรายการนะคะจากเจ๊ใหญ่วันนี้ไปสัมมนากับเจ๊ใหญ่มาแล้วคราวนี้ก็พาเจ๊ใหญ่มาสัมภาษณ์ที่นี่เพราะเจ๊ใหญ่ใช้สินค้ากับเรามานานมากแล้วเดี๋ยวลองมาฟังเจ๊ใหญ่พูดนะคะว่าเจ๊ใหญ่ใช้อะไรกับเราบ้าง
อ่ะไปสวัสดีค่ะ เอ่อเป็นลูกค้าของเกณิกา เฮิร์บนะ
ค่ะ
เออ
เอ่อคุณนายคุณนายใช้แชมพูของเรามานานหรือยัง
เอ่ออันนี้ต้องถามว่าตั้งแต่เริ่มเขาเริ่มทดลองนะคะ
<laughs> ใช้มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เออเรียกอะไรนะเป็นหนูมั้ง
<laughs> ใช้ตั้งแต่ยังไม่มีอย.เนาะ
ใช่ใช่เราเรา
ใช้แล้วก็มีใช้กี่ตัวนะ
เรา อืม
ใช้ใช้ของของเรามากี่ตัว
ใช้สบู่
ใช้สบู่
ยาสระผม
ยาสระผม
เซรั่ม
เซรั่ม
อืม
มาร์ก
มาร์ค
แต่เราไม่ได้จดแจ้งมาร์กเนาะแต่มาร์กมันใช้กันตลอดเมื่อก่อนอะ
เออ ใช่ใช่เราก็ใช้มาตลอดเพราะเราว่าตอนที่เราเราเอ่อเริ่มแรกๆอ่ะเราก็ เริ่มใช้ด้วยกันอะไรด้วยกันแรกๆเลยอ่ะ
อืม
ก็ เขาเรียกอะไรมีส่วนช่วยร่วมในการวิวิพากษ์วิจารณ์ของสินค้าทั้งหมดนะ
อืมใช่ใช่
อืม อืม
แล้วก็ใช้มาแล้วเป็นไงมั่งรู้สึกยังไงมั่ง
ผมผมก็ ปกติผมจะร่วงร่วงร่วงมากๆเลยนะตอนนี้ก็ร่วงถามว่าร่วงร่วงมาเยอะแต่ก็หลังจากที่ใช้นะคะมันก็นะอย่างแถวเนี้ยปกติหัวมันจะเถิกมากเลยอ่าดูตรงนี้นะคะ
อืมตัวนี้ผม
เออเนี่ยลูกผมอะขึ้นมาขึ้นมาเยอะค่ะ
ขึ้น ขึ้นเยอะแล้วเนาะ
เออ ขึ้นมาเยอะแล้วก็ตรงกลางๆอ่ะมันก็ ถามว่าปกติ คนเราอายุนี้แล้วหงอกก็ต้องมีเป็นปกติเนาะแต่ว่า
เออ
เราอ่ะไม่ได้กังวลเรื่องหงอกแต่เรากังวลเรื่องผมร่วงที่มันจะหมดหัวมากกว่าเออถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอเราใช้เนี่ย
เออ เออเนาะ เออ
ร่วงมันมีร่วงเข้าไปแล้วก็มันก็มีงอกขึ้นมาใหม่นะก็เยอะอยู่เหมือนกันนะตั้งตั้งแต่ช่วงนี้ ช่วงเนี้ยลูกผมเห็นไหมคะช่วงนี้เออ
เนี่ยช่วง เออเนี่ยขึ้นมาเยอะเลย
ขึ้นมาเยอะสองซ้ายขวาปกตินี่มันจะเว้าไปเลยเนี่ย
อ่า เออ
เออจะเว้าอย่างเงี้ย
ก็เอาใส่เวลาเนาะ
เออนะก็
ต้องเอาใส่เวลา
มันต้องมันค่อยๆเนี่ยค่อยๆขึ้นมาเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆคือเดี๋ยวนี้ก็กล้าเปิดกล้าเปิดตรงเนี้ย ปกติเราไม่กล้าเปิดอ่ะ
เออเมื่อก่อนคุณนายใช้อะไรวะดำๆอ่ะ
หืม
ใช้อะไรวะดำๆเมื่อก่อน ที่ปิดอ่ะ
อ๋อที่ปิดผมตอนนั้นใช้ก็ใช้ของ ถามว่าใช้เอ่อ ยาโกรกผมอะ
เออเนาะ
เออสีสีดำใช้ปิดปิดผมงอก
ใช้ปิดมันเนาะ อืม
เออแต่ว่าการปิดผมงอกมันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องเรื่องเรื่องการเขาเรียกอะไรนะการเส้นผมอะ
อืม
ที่มันมันร่วงแล้วก็ที่มันงอกแล้วก็ ที่แบบว่าพอ พอร่วงเข้าไปแล้วมันก็ไม่มีงอกกลับมาอย่างเงี้ยเออมันก็
เออเออ อันนี้อันนี้
อันนี้พอเรามาใช้อันเนี้ยใช้สมุนไพรแล้วก็เออรู้สึกว่า มันมี feedback กลับมาก็คือผมเนี่ยจากที่เคยร่วงแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เริ่มงอกขึ้นมาตอนนี้รู้สึกว่าเออมันจะมีผมหนาขึ้นมานะพอจับไปเนี่ย มันก็จะเอ้ยมันเหมือนเราว่ามันมีกำใหญ่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออนะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
จากผมที่เราบางๆแทบจะไม่เหลือเลยเออมันก็เริ่มเริ่มเข้ามาเยอะๆเยอะเยอะเหมือนกันนะจากที่อันนี้สัมผัสจากตัวเองอืมประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ปกติเนี่ย สบู่เนี่ย สบู่ของ ของเกณิกา เฮิร์บเนี่ยก็คือใช้ได้ดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าแล้วก็ เอ่อซึ่งซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายแพ้ตรงตรงไหนบ้างคือเราเคยใช้สบู่ ปกติอะสบู่ทั่วไปเนี่ยจะใช้ไม่ได้เลยจะใช้เป็นพวกโฟมพวกอะไรซึ่ง ซึ่งโฟมบางตัวเราก็ไม่สามารถใช้ได้แต่ก็มาเปลี่ยนใช้เป็นพวกสมุนไพรเนี่ยของ เกณิกาเนี่ยก็ทำให้หน้าดูดีขึ้นแล้วก็สิวฝ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีและอีกอย่างหนึ่งการใช้พวกนี้นะมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันช่วยให้หน้าสะอาด ช่วยหน้าสะอาดโดยที่เราไม่ต้องไป ใช้โทนเนอร์หรืออะไรมากมายก็คือพอล้างหน้าเสร็จสองรอบก็คือจบเลยทาครีมต่อได้เลย
อืมอืม
จะทาครีมหรือจะทาอะไรแล้วแต่อันนี้แล้วแต่สะดวกสบายของแต่ละคนตามไลฟ์สไตล์ของเขาถูกปะ
อืม
แต่ว่าผิวหน้าเรารู้สึกว่าเราล้างแล้วเราเกลี้ยงอืมสะอาดไม่มีสิ่งสกปรกติดค้างอยู่ในใบหน้าเราอีกอันนี้คือสิ่งจากสัมผัสที่เราใช้มา
อืม
เออประมาณนี้นะ
อืม แล้วแล้ว เซรั่มเป็นไงบ้างคะ
เซรั่มเหรอ
เซรั่มนี้ได้ข่าวว่าน้องเจมส์ลูกชายคนโตเอาไปทำอะไรบ้างคะเซรั่ม
อันนี้ อันนี้ลูกชายเนี่ยเขาจะเป็นคนใช้ใช้เยอะกว่าแม่อีกนะเพราะว่าลูกชายเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างผิวดำอืมเขาผิวดำแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็
อืม
เด็กผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยก็คืออยากมีความอยากหล่ออะไรอย่างเงี้ยเอออยากอยากดูผิวขาวอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็จะใช้แล้วก็บางทีเนี่ยหน้าเขาว่าเขาเป็นคนเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ย
เออ
กลับมาบางทีไปโดนแดดสองสามวันกลับมานี่หน้าปรุละ
อืม
เออเขาก็จะมาใช้สบู่แล้วก็ใช้เซรั่มช่วยซึ่งก็ทำให้หน้าเขาใสขึ้น แทนที่จะแบบบางทีเนี่ยสิวขึ้นมาเขลอะแล้วไปไปไปเล่นอะไร ฟุตบอลเล่นอะไรที่แบบว่าเจอแดดมากๆอะไรเงี้ยกลับมาในสิวขึ้นละเต็มไปหมดเออ
อืม จริงๆเซรั่มเอาไว้สำหรับผมนะแต่เซรั่มของเกณิกาเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะ
อืม อืม
จะทำให้ผิวเกลี้ยงแล้วก็ทำให้สิวหายจางหายไปได้แล้วก็ลดรอยดำๆจากการเป็นแผลเป็นได้
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆเรามีโทนเนอร์นะแต่ว่า ลูกค้าสามารถเอาเซรั่มมาใช้แทนโทนเนอร์ก็ได้แต่จริงๆใช้โทนเนอร์ก็ดีแต่แล้วแต่จะใช้
อืมอืม
เพราะว่าอันนี้แม่เวลาแม่ซื้อไปแล้วก็ refill ไปไงแล้วลูกก็
อืม ลูกก็ใช้ต่อเออ
ลูกเอาไปใช้ตรงหน้าแม่ใช้ตรงหัวเออ
อืม ก็ประมาณเนี้ยก็ถือว่าถือว่าใช้คุ้มนะ
โอ้ เออ ใช้คุ้มเนาะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ ปกติปกติแล้วจะต้องใช้ขวดขวดขนาดนี้ใช่ไหมคะ ขวดขนาดนี้ใช่ไหมสองร้อยห้าสิบมิลแต่แต่เจ๊ใหญ่เราต้องใช้ขวดเดี๋ยว
อืมอืม ใช้กันรอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนมโนภาพนะจินตนาจินตนาการตามเรา จินตนาการไปตามเรานะขวดน้ำนะคะขวดน้ำเปล่าเนี่ยลิตรครึ่ง
สองลิตรเออประมาณนั้น
อ่าลิตรครึ่งนั่นแหละนั่นแหละเอามา refill
อืมประมาณนั้น
ใช่ไหมเพราะปกติอันนี้น่ะสองสองร้อยห้าสิบมิลแต่ว่าใช้นั้นแทนไง
อืม
แถมไง เพราะว่าเราเราเราใช้กันมานานแล้วไง
ลูกลูกค้าแบบ
ลูกค้าตั้งแต่เริ่มแรกยังไม่มีอย.อ่ะทำกันมา
ลูกค้า ลูกค้าเป็นหนูทดลองมาแล้วไง
เออมานานไงเออนั่นแหละ เดี๋ยววันหลังว่างๆค่อยค่อยไปสัมภาษณ์หลานชายหลานชายสุดหล่อเพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผิวพรรณยองใยมากเลยหลานเจมเนี่ยแต่แต่หน้าน้องเจมไม่มีรอยเลยแล้วนะ
อืม เขาหน้าถึงจะผิวดำแต่ก็ผิวเขาเกลี้ยง
รอยเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเกลี้ยงขาวนะ
เออ เกลี้ยงถึง
มันหล่อขึ้นเลยนะ
ถึงเขาจะเป็นคนผิวดำคือไม่ได้ขาวเหมือนแม่แต่ว่าเขาแบบผิวสองสีแต่ว่าเออมันก็ใสมีความใสอยู่
อืม น้องเจมบอก คุณนาย มาร์คคุณนายอะนะ เจ็ดวันอะรอยดำๆหายเลย
อืมนั่นแหละต้องใช้
อันนั้นวัยรุ่นไงเขาเป็นวัยรุ่นไงสิว
มาร์กได้ไปขวดหนึ่งแป๊บหนึ่งก็หมดละไม่
<laughs>
บอกใช้ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ห่วงไม่ห่วงเงินแม่
เออใช่ <laughs> บางทีนะบางทีลูกคุณนายมาถึงคุณนาย
เออ
มีมาร์กไหมสามสี่ทุ่มมันมาหาเออ
อืม
เอาไปใช้ไง
เออนั่นแหละ
น้องเจมส์ใช้เก่ง โอเค
ใช้ของเก่งอ่ะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ